สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแคสนะครับ เอาชีวิตรอด EP 2 กับ BBB FFTV นั่นเอง เย่ คุณ BBB ไม่พูดอะไรหน่อยหรือ
เอ้ยจะตกจะตกจะตกค่ะ ช่วยด้วย
มานี่ มันไม่ได้ยินหรอกอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้าว
คุณเป็นไรเปล่านะ
<laughs> เป็นคนไง
เดี๋ยวฉันขอขึ้นไป ออกจากนี่หน่อย
โอ้ my god ตกสูงมาก
เดี๋ยว นี่คือคุณอ้อมรั้วเหรอเนี่ย
ใช่ ตกสูงมาก
เดี๋ยวตกเป็นเพื่อนนี่เดี๋ยวตกเป็นเพื่อน เฮ้ยเอามันไม่ตกเลย
อะไร
โกรธให้ฉันไม่ตก
ขอฆ่าตัวตาย
ขอทำน้ำ infinity
วอบปึบเอือ
ไม่เป็นไรไม่ต้องทำ
วอบปึบเอือเอือ วอบ เอือ
เป็นไร
ตายเลย
บ้าหรือเปล่ามันโดดลง
ฆ่าตัวตายไง
วันนี้ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะเราถึงสวมชุดแบบนี้กัน
ใช่ค่ะ สวมชุดต้อนรับคริสต์มาส
เอา
เจ็บอีกแล้ว
ชุดแดงเกินไปมันจะไม่เห็นด้วย
เก็บข้าวดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เก็บมาทำไมมันยังไม่สุก
สุกแล้วบางอัน
มันยังไม่โตไป โอ้ยแล้วจะมีปุ่มกดหน้าบ้านมันไหมเนี่ย
จะกดทำไมในบ้านก็มี
งั้นฉัน
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย อยู่หลังคุณนะ ไปออกไป
ก็จะหา
ไปท็อต เอาท็อตปากเร็ว ท็อตปากที่เดิมเร็ว
ฝากตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย เก็บไอรอนดีกว่า มีไอรอนมาให้เผาอีกไหม หมดหรือยังอะ
เห็นไหมสีมันกลมกลืนมากเลย
ว่าขุดเหมือง
ดูดิสีกลมกลืนอยู่
เอาไปไว้ตรงนั้นน่ะ
ไปไว้แล้ว ทั้งสองทั้งสี่ที่ของบ้าน จะขุดเหมืองได้ไงเธอพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
ป้านอนก่อน
โอเค
เตียงฉัน เตียงฉัน เตียงฉันกดไว้รอ มาเนี่ยมาพูดอยู่นี่ไม่ได้ยินหรอก <laughs> ออกจะวางเตียงให้เนี่ย
วาง
โอ้ ตื่นแล้ว
ตอนนี้เป็นเพื่อนเราตึกโอ้โห
ตายไหมย่อเอาค้าง โอ้โห
หลุดเลย
เพราะลายผี เพราะลายผีมาขัดจังหวะ กำลังกระโดดอย่างสนุกสนาน ระหว่างที่รอ BBBFF แล้วก็กระโดดฆ่าตัวตาย โอ้ย นั่นไง ปึ๊บเร็วเหนือ
ตอนนี้เราก็ไม่มีของอะไรเลย
เร็วเหนือแสง
ตอนนี้เราก็ไม่มีของอะไรกันเลยนะคะ สวัสดี
ว่าเรามาแจกของขวัญ
แจกอะไรลูก
เราไปแจกของขวัญชาวบ้าน
เราไม่มีของขวัญอะไรเลยจะมาแจก
แจกเมล็ดพืชไง <laughs> โคตรทำร้าย
แอมโมต้องลองย่อดูลองย่อใส่ชาวบ้านเนี่ย แล้วมันจะมีคำว่าอะไรให้เปิด ลองมาดู ตามมาตามมาชาวบ้านอยู่ไหนกัน
ชาวบ้านชอบใส่ย่อเหรอ
ชาวบ้านอยู่ไหนกันหมด
ชาวบ้านชอบใส่ย่อเหรอ
อ้าวเขาไปไหนกันหมด เขาไปไหนกันหมด อ้าวไม่มีไม่เห็นนะ
เอือ
เธอชาวบ้านหายไปไหนหมด
เอาจะไปรู้ได้เหรอฮะ
ไม่เห็น
ไม่ใช่ผัวชาวบ้านนะเว้ย
ชาวบ้านหายไปหมดเลย
โดนซอมบี้ไง จบไหม
เฮ้ยเสกมาสักตัวดิเธอ จะทำอะไรให้ดู
ไม่ได้ โกงไม่ได้
อ้าวหาใส่ชาวบ้านแล้ว
<laughs> จะกดแบบปุ่มก็ได้ หรือว่าเหยียบเป็นแป้นก็ได้
เปลือง
เอ้ยอย่าตี อย่าตีจะเอาเหรอฮะฮะฮะ
ให้ตาย
อะไร
ตีให้ตาย
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่อยากทำร้ายผู้หญิง
ทำไมเราเล่นไม่หนุกมันพิกัดไม่กัด
อย่าตี เอออย่าตี
เอาเธอจะนอนทำไมอ่ะเร็วๆ
อย่าตี
ที่ชาวบ้านหนึ่งคนนะ
ไหน
ชาวบ้านหนึ่งคนนะ แถวนู้นน่ะ
ฆ่าตัวตาย เอะ
เธอจะฆ่าทำไม
เลือดมันเหลือ2หัวใจเอง3 ครึ่ง ตายยัง ค้าง
ชาวบ้านอยู่ไหน
นั่นแหละอยากเปิดหมดผีเอง
เอ้ามันไม่เปิดแล้วมันไม่หลงอ่ะ ชาวบ้านจ้าย้ายไปอยู่บ้านหลังนู้นแล้ว กรุณาบอกฉันที
นั่นไงเจอแล้ว
ไหน
นี่2คน
สองคนหรือเกี่ยววะ
นี่ นี่เขาเดินเด็บเด็บอยู่เนี่ยไหน
เขาไปอะไรตรงนี้
ไม่รู้
ย่อใส่เขาแล้วมันก็จะมีคำว่าอะไรมา
ชาวบ้านจะย่อให้ดู
นี้ย่อแล้วก็มาดูว่ามันมีอะไรให้มันเปิด
โอ้ยใช่ มันมีอะไรให้เปิดอ่ะ
แต่เสียดายที่มันเปิดไม่ได้
เอ้ยอย่าเดินหนี อย่าเดินหนี อย่าเดินหนีข้าเลย
อ่ะชาวบ้านโปรดกลับไปนะโปรดกลับไป โปรดกลับไปนะคุณลุงโอ้ย
<laughs>
อย่าตีลุงเขานะ ให้ลุงเขากลับไปอยู่บ้านอย่างสงบสุข ไปเดี๋ยวนี้ลุง
ลุงจะไปไหม
โอเคงั้นลุงไม่ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นสวรรค์ลุง
ใช่ จะพาลุงไปสวรรค์ นั่นไงอีกหลายคน
โอ้โหมันจะมาโคตรเลยหรือว่ามันอยู่บ้านเองเลย
อุ้ย ไม่กลับบ้านใช่ไหม
ตาบิสลี ตาบิส
ไม่กลับบ้านใช่ไหม ฮะ ไอ้ตาลุง
นี่เดี๋ยวมานี่
ไอ้ตาลุงไม่กลับบ้านใช่ไหม
อย่าเพิ่งฆ่ามัน
ฮะ ฮะ ฮะ
อย่าเพิ่งฆ่ามัน
เสียงซอมบี้มากินเลย
อย่าเพิ่งฆ่ามันมานี่
โอเค
ลองดู ขอบคุณที่ให้มึง
<laughs> อ๋อ เหมือนเป็นการแจกของขวัญให้กับชาวบ้าน
การแจกของขวัญให้ชาวบ้านคือดอกไม้ พอ
เฮ้ย อือหือ ไม่รับของฉัน ฉันอุตส่าห์เอามาให้ ฉันอุตส่าห์เอามาให้ ไม่รับของฉันใช่ไหม
แกอุตส่าห์ทำให้เธอมาลองได้ลอง
ฮะไม่รับของฉัน ไม่รับเหรอ ได้เจอกัน ไอ้ตะลุง หายหัวไปไหน ที่แท้ก็ป๊อตหนีโอ้ย
ขอบคุณจ้ะน้องแก
มาคุยกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยิน โอ้โห ที่อ่านมา9 นาทีนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็9 นาทีแล้วอ่ะ
งั้นถือว่าอันนี้เป็นคลิป EP 2 ชิวๆนะคะ
ใช่ค่ะทะเลทลาย
ไปเดินเล่นขุดไอ้นี่ไปเลย
ทะเลทลายทะเล อย่ามาแย่งฉันขุดสิ เดี๋ยวฉันขุดเธอเป็นคนเก็บไปแล้วกัน ดาปี ถ้ามา